เอาละทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะ วันนี้จะเล่นแบบอะไรที่มันสนุกสนุกหน่อย โอเคนะทุกคน แบบอะไรดีนะ แบบที่มันสนุกมากๆ โอเค ผมเล่นแบบขโมยโทรศัพท์ โอเค เริ่มเล่นเลยผมอะ Let's go, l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 et's go. Oh my god. Oh my god. Oh my god. โอเค ผมต้องไปทำสิ่งที่ดี โอเคทุกคน ผมต้องไปทำสิ่งที่ดีมากๆเลย โอ้ ผมไม่น่าขโมยเลย เดี๋ยวดูกล้องก่อน อุ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ตบรอบสอง ผมรีบวิ่งหนี ผมไปที่ตลาดมืดก่อนครับ ตอนนี้ผมมีเงิน 6077 โอ้ Samsung Galaxy S6 เหรอ ไอที่มันแพงสุดเลย iPhone 10 โอเค ซื้อมาได้ละ เดี๋ยวจะไล่เล่นงานผมอะ โอเค เออ อยู่ทางนี้หรือเปล่า ทางทอง รับเป็นฐานก่อนเลย ตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว ขาย ขายเลย โอเค ขายให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โทรศัพท์ฟรีเหรอ โอเคนะครับไม่ได้นะ ที่เหลือก็แค่คำใช้คำว่าขโมยนะ โอ้ my god ฐานใครเนี่ย โอ้โห โอเคครับ เงินสัก200,000อันคงไม่เป็นไรนะ คงไม่เป็นไร โอเคละ เจ้าของมา เอาไปไว้ก่อน แล้วก็รออะไรล่ะ ขาย ขายเลย ว้ายโดนขโมยโดนขโมย สวัสดี ขโมยละโอเค ขอแค่เอาเก็บไว้ก่อน โอ้ตก ลืมกดซ้ำนั่นไงได้ นี่ครับ ลองไปแอดดูนะครับ ชื่อผม ฟันนี่552ให้โอกาสดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะจำได้ไหม FUNY552 ไปแอดดูนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย